สวัสดีครับท่านที่มากับจ่าใช้สอยนะครับ
นี่
อ้าวเอ้ย
พี่สมศักดิ์เปล่า
อ้าว
ครับ
วันนี้มาเลยสมาคมนะครับ
ชมรมชมรมชมรม
ชมรมชมรมนะครับชมรมมายากลมาเลยท่านรองมาเลยนะครับ
ลองลองประธานลองประธานลองประธาน
อันนี้รองประธานมา
ครับ
ได้คุยกันแล้ว
ครับ
หนูๆนะครับฟังไว้นิดหนึ่งที่อาจารย์ใส่คลิปไปนะครับแล้วเฉลยให้คุณฟังขอร้องเลยว่าอย่าโพสต์เข้าไปลงใน ยูทูบ มีคนเสียหายแล้วครับ
อือฮึ
ตอนนี้สมาคมเขาไม่นิ่งนอนใจเขามาแล้ว แล้วมาพูดกับอาจารย์สมศักดิ์นะครับท่านรองมาเองเลยวันนี้
ครับอันนี้
ฝากไว้นิดนึงถ้าเธอมีเพื่อนๆเธอคิดดูแล้วกันเพื่อนเธอมีอยู่ห้าคนเธอไปเฉลยหมดและยิ่งกว่านั้นเธอโพสต์ไปใน ยูทูบ ด้วยตอนนี้รู้กันเป็นล้านๆคน
ไม่รู้จะเล่นให้ใครดู
อันตรายใช่
นี่อีกเรื่องหนึ่งเราได้คุยกันแล้วใช่ไหมครับเราสองคนคุยกันแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้อง
มันคือการการที่เราไม่ได้นั่งคุยกันพอเราได้นั่งคุยกันแล้ว
อย่าเลยอย่าเฉลยนะครับขอร้อง
ใช่ที่เราได้นั่งคุยนั่งได้นั่งคุยกันแล้วเนี่ยมันเป็นการที่เข้าใจไม่ตรงกัน
นะครับ ถูกต้องถูกต้อง
ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจด้วยเพราะอาจารย์จริงๆเนี้ยต่อไปเนี้ยจะไม่มีคลิป
ต้อง ตอนนี้ตัวเฉลยนี่จะไม่พยายามออกไปแล้วครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลยเราจะไม่ให้มีเลย
แล้วเหลือที่ออกไปเนี่ยอย่าไปคนที่มีคลิปเฉลยอยู่แล้วก็อย่าเอาไปแล้วห้ามไปโพสต์ใน YouTube เด็ดขาด
รู้ไว้เอง
ครูเอาจริงนะครับ
เราได้ฟังก่อนเราไม่ได้เราไม่ได้หวงนะเราไม่ได้หวงแต่ว่าบางทีเราไปแล้วมันผิดจรรยาบรรณ
ไม่หวง ถูกต้อง
จรรยาบรรณนักมายากลมีอยู่ กี่ข้อครับ
สี่อย่าง
หนึ่งห้ามเปิดเผยมายากล
ถูกต้อง
ทำไมเราไม่ใช่หวงวิชาแต่ถ้า
ถูกต้อง
เรารู้กันเยอะ
ถูกต้อง
มันจะทำให้คนอื่นอ่ะฉันก็รู้แล้ว
ใช่แล้ว
ข้อสองห้าม จับผิดนักมายากลด้วยกัน
อ้าวจับผิดเขาก็โกรธเราสิครับ
มันเป็นมารยาทอาจจะจุกได้ด้วย
อ้าว จกเต้ตอนบ้านมาจับผิดอาจารย์ตบนะครับบอกไว้ก่อน
ข้อสาม
ข้อสาม
ห้ามเล่นมายากลชุดเดียวกันซ้ำกัน
อ่ะเขาก็รู้เลยสิ
ใช่ถูกต้อง
เล่นบ่อยๆเขาเห็นน่ะอ้าวเขาจับเราได้เลย
ข้อสี่ ฝึกซ้อมทำไมไม่ฝึกซ้อมไม่เก่ง
คุณไม่ฝึกซ้อมเขาก็จับคุณได้ครับหนูๆต้องฝึกซ้อม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้
ต้องฝึกซ้อม
ตรงนี้นะครับเราก็อยากไปชี้แจงนะครับอยากให้เพื่อนๆสมาชิกหรือว่านักเล่นกลทุกคนพอเราได้คุยกันแล้วอาจารย์เองไม่มีความตั้งใจไม่มีความตั้งใจอะไรเลยที่จะทำให้อะไรให้กระเทือนกันแต่พอเราได้คุยกันแล้วเนี่ยเราเกิดปัญหาอยากรู้ปัญหาเดี๋ยวเราจะมีติดต่อไปยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยอาจารย์สอนเด็ก
ครับผม ครับ
เด็กเองเอาคลิปไปเป็นคนเอาไปไปเฉลยอาจารย์ไม่ได้ทำ
ฝากลูกเทวดาด้วยไอ้ตัดตัวนั่นน่ะยังเป็นติดใจเลยตัดตัวตัวแสบเลย
นะครับผม พอได้ทำให้ทำให้รู้สึก
โดนด่าเลยโดน
นอนไม่ได้หลับนอนไม่หลับ
โอ้โหทุกวันนี้ลูกเทวดาถ้าดูคลิปตัวนี้นะครับช่วยลบด้วยสามคลิปของคุณน่ะ
อืม
คุณกำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับนักมายากลหลายคนทีเดียว
ใช่แล้วคลิปนี้ยืนยันเดี๋ยวตรงนี้ก่อนคลิปนี้ยืนยันเพราะว่าผมมาในนามชมรมวิทยากลแห่งประเทศไทย
ครับผม
ผมตำแหน่งรองประธานชมรมวิทยากลแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับผม
อยู่ทำงานอยู่กับประสานงานองค์กรภายนอกและพอได้คุยกันแล้วนี่แหละครับเราชอบสิ่งเดียวกันก็คือ
ครับผม ต้อง
ชอบมายากล
ก็มายากล
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าเราได้คุยกันแล้วอย่าอย่าเข้าใจผิดกันตรงนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีเราคุยกันเนี่ยเรา
นะครับ ครับผม ฮะ
เพื่อนกันเลย
กอดคอกันได้
เออนี่
สี แล้วเล่นด้วยกัน
ใช่
มีอะไรคุยกัน
เดี๋ยวอนาคตอนาคต
นะครับ นะครับ
อนาคตเรามีอะไรทำร่วมกัน
ถูกต้อง
ชมรมวิทยากลแล้วก็ทุกๆคนเดี๋ยวมากับอาจารย์สมศักดิ์เดี๋ยวเรามีอะไรร่วมกันและเป็นสิ่งดีๆอีกอย่างหนึ่งอนาคตเราจะทำสิ่งดีๆให้โดยที่ไม่แพง
ครับผม ใช่ใช่ใช่ ไม่แพง
เพราะคอนเซปต์เรายึดคอนเซปต์ไม่แพง
อาจารย์ศักดิ์ไม่แพงอยู่แล้วไม่แพง
ใครๆก็เล่นได้ตรงนี้โอเค
ใครใครเป็นมายากลข้างถนน
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราสรุปไปเลยว่าอาจารย์นะครับอาจารย์เขาบอกแล้วว่าต่อไปนี้จะไม่มีการเฉลยแล้ว
นะครับครับ ถูกต้อง
ที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ได้ตั้งใจเฉลยเพราะเราไม่คนอื่นด้วยเป็นคนอื่นด้วยตอนนี้อาจารย์อีกทีครับอาจารย์ครับจะไม่มีคลิปออกมาแล้ว
ต้อง ต้อง ตอนนี้ไม่เฉลยแล้วครับแต่ดูตัวนี้ก่อนหนึ่งสองจบด้วยตรงนี้ครับ โอเคขอบคุณมาก